วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Expo แล้วก็ผมจะรีวิวเอ่อ Kia อี วี ห้า นี่หน่อยนะครับเอ่อผมไม่รู้ว่าผมมีโอกาสยืมไหมครับคันนี้นะ แต่ก็ได้ลองดูข้างนอกนะครับเป็นยังไงนะ ตอนนี้มีคนเยอะนะนี่เป็น Expo เป็น Public Day นะครับมีคนเยอะ ผมก็ต้องพยายามหาช่องตอนมันมีคนว่าง <laughs> โอเค ข้างหลังนี่ครับ อันนี้มันเป็นเอ่อเดี๋ยวเช็คดูนะเราปิดยังไงเนี่ยเฮ้ย อันนี้มันไม่มี motorized lift gate มันอาจจะต้องเป็นรุ่นอื่นนะครับ อาจจะต้องเป็น จี ที Line นะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่ก็มีที่เยอะนะอันนี้มันพอๆกับ Atto สาม หรือว่า เอ่อ ไม่รู้นะ เอ่อ แซด เอส อี วี ไหมไซส์นี้ครับ แล้วก็เปิดฝาแล้วนะครับ อันนี้ฝานี่มันจะต้องสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะไว้ของนะ แล้วก็ เอ่อ เฮ้ย แต่ว่าไฟมันมีที่ไหนเนี่ย งงแล้วไม่มีไฟข้างหลัง ไม่แน่นะว่ามันมีไฟที่ไหนนะครับ แต่ว่ามันมี เอ่อสองร้อยสามสิบ โวลต์ power outlet อันนี้เป็น vehicle to load นะครับ สิบหก แอมป์นะครับ แต่ว่าไม่มี สิบสอง โวลต์ข้างหลังนะครับ แต่ก็กว้างดีแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอนได้ แต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาเมื่อไหร่ แต่แต่เราต้องต้องต้องหาเวลา เดี๋ยว <laughs> มีคนเยอะเนี่ยโอเค ลองให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับ อันนี้มันแปลกนะครับ คือเบาะข้างหน้านี่นะครับ อันนี้มันไม่เป็น อันนี้มันปรับได้เป็นไฟฟ้านะครับอ่ะฝั่งนี้นะ เราก็แค่นั่งอย่างนี้นะ แล้วก็แล้วก็สามารถที่จะสไลด์ไปข้างหน้าได้ แต่นี่มันแปลกนะคือมันมีหมอนอย่างเงี้ย และหมอนนี้มันมีความหมายอะไร เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะนะ เบาะมันหมอนมัน extend ไปทางนี้นะครับ และถ้าเราขยับไปข้างหน้า เราก็บล็อกอันนี้ แล้วก็เปิดข้างหลังเนี่ย และหาฮะ <laughs> เออโอเค ก็มีที่ไว้ของนะมีที่ไว้แก้ว มี ยู เอส บี อะไรเหมือนคุณเคยเห็นที่ Kia รุ่นอื่นนะครับ มี สิบสอง โวลต์ข้างหน้านี่ครับ จอนี่มันจะเป็นเหมือน Kia รุ่นอื่นนะ เดี๋ยวจะไปฝั่งโน้นนะครับเป็นข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มันพับเบาะได้นะ ไม่รู้มันมีมันมี seven seat แต่ไม่หรือว่ายังไงนะ แล้วข้างหลังนี่ก็มีที่เยอะนะ นั่งจริงๆก็นั่งสบายนะ เบาะมันไม่ต่ำไปแล้วก็ไม่สูงไปพอดีพอดีนะครับ แล้วก็อันนี้มีที่เยอะนะเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะเอนได้หรือว่าเราเอาแบบว่า เอาเดี๋ยวมันต้องยังไงเนี่ยมันต้องปรับแต่นะคืออย่างนี้คลิก แล้วก็ลงไปเอนได้เอนได้จนถึง ถ้านั่งอย่างนี้นี่สบายมากนะ แต่มันจะกินที่ของข้างหลังหน่อยนะครับ แล้วก็มีอันนี้อ่ะแอร์ออกมาทางนี้นะก็ดีนะ แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้ว่า ยู เอส บี มีที่ไหนนะครับมี Center Console ที่นี่นะ ที่ไว้แก้ว โอเคประตูข้างหน้าเปิดอย่างนี้นะครับ แล้วดีไซน์นี่มันก็จะคล้าย Kia รุ่นอื่นนะ อี วี เก้า อี วี หก นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่นี่นะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ที่นี่นะครับ ปุ่มอะไรนี่ก็เหมือนพวงมาลัยนี่ก็เหมือนคันอื่นนะครับ แล้วก็มีจอใหญ่นะ เดี๋ยวจะลองเปิด สตาร์ทรถได้ไหมเนี่ยมันคงไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจ เปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีจอที่นี่นะครับ ก็ผมก็โอเคนะเนี่ย ฮะถ้าคุณอยากจะได้ Kia คุณไม่อยากได้รถจีน คุณก็ซื้อ Kia อี วี ห้า ฮะ อืมและนี่มีที่โอ้มีที่เยอะแล้วครับ แต่ว่า โอเค เราสามารถที่จะปรับเบาะได้ถ้าลองเราเอาลองเอาเบาะลง ต่ำสุดนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ก็ใช้ได้ โอเค อี วี ห้า นะครับ ผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะ ถ้าคุณไม่อยากได้รถจีน คุณก็ซื้อคันนี้ โอเค มันผลิตที่จีนแต่มันเป็นมันเป็นดีไซน์จาก Kia ก็เป็นรถเกาหลีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีที่เยอะนะ เทียบกับ Atto สาม หรือว่าไม่รู้อ่ะ Ioniq ห้า หรือว่ามันก็ที่กว้างดีนะครับ ถ้าคุณไม่อยากได้รถที่มันเล็กไปก็ คันนี้นะ โอเคคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ